สวัสดีครับ ถึงหน้าร้อนแล้ว ให้ช่างมา ซ่อมแอร์ให้หน่อย ไม่งั้นนี่ อยู่ไม่ได้ครับ <laughs> เปลี่ยนคอมใหม่เลย ไม่งั้นเนี่ย ขับรถนี่ใคร ที่อ้วนๆนี่ ค่าขับเนี่ยสบายเลย ลด ลดความอ้วนในตัวเลย <laughs> ถ้าคนผอมๆแล้วนี่ไม่ได้น่าจะไม่รอด <laughs> ตั้งแต่ ก่อนปีใหม่ครับ เอเชียตั้งแต่ก่อนปีใหม่แต่ว่า อากาศมันเย็นเลยทนได้ แต่นี่ก็เริ่มร้อนแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เอาตาไก่ไหมเนี่ย เอาดิงตาไก่เข้ากัน
หลังจากซ่อมแอร์เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยงานเลย บ้านน้ำคุณครับบ้านละอ้อ <laughs> ถางป่าแล้วก็ขุดเป็นโคกน้องนาเลย
แหม
ขุดของดาบเป้ครับดาบตำรวจทางหลวง หน้าร้อนแล้วก็ต้องลงทุน ไม่ลงทุนไม่ได้สู้ไม่ได้ เมื่อสู้ไม่ได้ก็ไม่ได้เงินครับ
ขึ้นมากดนี่นะ
บริการถึงหน้าบ้านเลยโดยทีมงานช่างเอี้ยงครับ บ้านกรอน ใครสนใจแมคโครนี่ก็ติดต่อได้ครับ บริการถึงหน้างานเลย ไปบริการสองรอบแล้ว เอไม่ ไม่เสียนะตอนที่ช่างไปอ่ะ พอช่างออกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่เรียบร้อย <laughs> เลยอยู่ไปมาจัดแม่งใหม่เลย
เอาจัดไว้
ช่างเอียงก่อนนี่พาช่างตัวเล็กมาด้วยเนี่ย <laughs>
เอายกเลย
ส่วนงานนี่ก็ ไม่ค่อยได้หยุด เพิ่งวันนี้แหละ ได้โอกาสแล้ว ตอนแรกนี่ว่าจะ ไม่หยุดนะว่าจะไปทำโคกนองนา พอดีตกลงราคากันไม่ได้ครับก็เลย หยุดทำแอร์ซะก่อน ก็ไปหน้างานหนึ่ง โอ้เขียนแบบมาอย่างดีครับ พอตีราคาไปนี่ หยุดเลย กะว่าจะเอาร้อยสี่สิบไปทำครับ แกว่าวันละแปดพันโอ้วันละแปดพันนี่ ไม่มีใครเขาทำหรอกครับ
มันไม่มีเน็ต
ก็ แบบที่เขาส่งมาให้ป๊ายันนี่ ก็เกือบแสนนะถ้าทำจริงๆอ่ะ พอตีราคาไปนี่ว้าว เจ้าของบอกว่างั้นหยุดก่อน คนจ้างก็อยากได้ถูกนะครับ แต่โคกคำว่าโคกน้องนานี่ไม่ใช่ว่า จะทำง่ายๆนะ
เอาโอริงมาอีกตัวหนึ่ง
เพราะว่างานเหมานี่เราก็ต้องตี เผื่ออยู่แล้วเผื่อยืดเผื่อยาว ถ้างานรายวันเออบอกให้จ้างรายวัน บอกว่าแพงเออ แพงก็อยู่ไป ขุดจอบอะไรมันไม่ค่อยแพง ก็ พรุ่งนี้ก็ชมกันนะครับลุยกันเลย ตีปลา ต้นไม้ราบยักษ์ บ้านน้ำคุณครับ ตีปลาเสร็จก็ จัดเป็นโค้งน้องนาเลย ขอบคุณครับที่รับชมคลิปป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ